สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ทักทายครับ ยืนยันตัวตนเนาะ บ่ได้แสดงตัวตนโดนแล้ว วันนี้ออกมาให้มานา มาฮอดบ้านก็มานา มา เบิ่งผู้ดีมาเบิ่งหมักบวบ บวบแห้ง น้อยเป็นก็ยังมีอยู่ เก็บแล้ว เนี่ย เมื่อแกง ได้อยู่พอได้แกงอยู่ ยามแล้งเนาะฝนหมดแล้วยังมีอยู่ ตัดเอากล้วย ได้กล้วย ได้หมักบวบ เก็บหมักพริก น้ำเป็นแท่ พอได้ต่ำอยู่หมักทั่วพร้อมหมักเทือทั่วก็มี ข้าวเช้า
ป่นกบ
มัก
แม่ดองไปเสียหญ้าเองมื้อนี้
มักทั่วแรงพี่น้องมักทั่วแรงมันก็หน่วยซ้ำนิ้วก้อย <laughs> ทั่วน้ำหมอกมันแรงบ่ได้รดน้ำ
มาทั่วน้ำหมอก
ทั่วมาแต่นาภู
ถ้าตำกินมันแรงกินสิตำเล็กๆจ้ำก็
ป่นกบ กับผักหมู่นี่แหละของกินอีสานเฮามามา
อีหมอมึงเอาห่อถุงไปไว้ใส่ ถุงมึงเอาไปไว้ใส่มึงเอาผักออกล่ะ
ปนเนื้อแดง ป่นบักพริกนี่แหละ
บ่กูเอาใส่ผักมานี่
ตากปูกระเบื้องแล้วพี่น้อง สีขาวใส่เพราะว่ามันมืด
เบิ่งค้อนนี่ บ่มีค้อนยาง
ค้อนหยังก็เอาบ่ได้เอามาแต่กรุงเทพค้อนก็ได้ ปูเฮือนเจ้าของ ค้อนหยังก็ทุบใส่โลด ปูกระเบื้องพื้นสีขาวมันจะได้สว่าง หลังบ้านมีต้นบักม่วง บักบวบก็แก่เบิดล่ะ ขึ้นมาบัดนี้บ่ได้กินเลย แห้งเบิดขิงก็ตายเบิด ก่อใหม่ ตำมะฮง ใส่กระกินตำมะฮง
เพื่อนเจ้าไปทางใด
เมื่อเลย
อันนี้
โอ้ยต่อไปซ้ายมากินตำมะฮง มากินตำมะฮงน้ำเฮาพี่
มามามา
ฮะ โอ้ยเอามือหยัดไว้มันมาสิได้ยิน
เอ๊ะ ตามแล้วล่ะบังฮุงนะมามา
อีคิว
ไม่ เผ็ดไหม
เอา
เผ็ดบ่เผ็ดบ่ กินได้ยี่บ่
มันมึน
กินได้ยี่บ่ ฮะ
นี่นี่กินข้าวนี่ลูกนี่นี่นี่
น้อยก็อยากเด้น้อยก็ได้
เอาข้าวไหม
อืมตำบังฮุงพี่น้อง
กินข้าวแล้วจังไปเฮ็ด
ลาด
เอาข้าวน้ำลูกนี่ข้าว
ลาดด้วยปลาซิว อืม ราดด้วยปลาซิว ตำบังฮุงยั่วๆเลย ยายต่ำ ตัวเล็ก กินอะไร กินอะไรคะ
กินลูกกิน
โอ้ย
กิน